ปลายดาบเข้าฝัก นั่งคิดกฎสัจธรรม จิตสังหารคือใบมีดพิฆาตทุกสิ่งที่ลวงหลอก อาณาจักรซิวหลัว <laughs>
เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนะครับกับการรีวิวตัวละครที่ทุกคนต่างรอคอยตัวละครครบรอบ 3 ปีถังซานเทพซิวหลัวนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่สร้างเสียงฮือฮาเป็นอย่างดีมาเป็นสายค้อนแบบนี้เนี่ยเรียกได้ว่าคงทำให้ใครหลายคนเนี่ยต่างแบบเฝ้ารอกันอย่างแน่นอนครับและจะเกิดคำถามว่าถังห้าวเนี่ยยังจะต้องปั้นมันอยู่ไหมนะจริงๆมันก็เก่งทั้งคู่นะครับแต่มันเก่งดูคนละรูปแบบเดี๋ยววันนี้เนี่ยอาจารย์จะพาไปรีวิวความสามารถของตัวละครนะครับไม่ว่าจะเป็นสาย1นะครับที่เป็นเสือสาย2นะครับที่เป็นแมงป่องนะครับว่ามันเป็นยังไงว่ามันจะสามารถมาทดแทนอะไรกันได้แค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกัน โดยสายทางด้านของโจมตีเนี่ยก็จะมีทั้งหมด2สายคือเสือกับแมงป่องนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่สายแรกนะ ทักษะวิญญาณที่1นะครับรูปแบบเสือนะครับทักษะเทพอจุราพันกรนะครับสร้างความเสียหายให้ศัตรูทั้งหมด และเพิ่มความเสียหายให้ทักษะนี้อย่างถาวร 10% นะครับสามารถซ้อนทับได้ 30 stack นั่นแปลว่าทักษะนี้เนี่ย บั้นปลายท้ายสุดจะแรงเพิ่มขึ้น 300% นะครับ option วงแหวนนะครับ 1,000 option วงแหวนนะครับ 1,000 นะครับสำหรับทุกศัตรูที่ยังมีชีวิตอยู่บนสนามเนี่ยความเสียหายทักษะนี้เพิ่มขึ้น 10% นั่นแปลว่าศัตรูจะมีสูงสุดที่ 5 ตัวเวลาเราตีมอนเนาะอันนี้คือตีกระดูกแน่นอนนะครับก็เพิ่มขึ้นอีก 50% อารมณ์คล้ายๆถังห้าวนะครับ 10,000 ปีนะครับเพิ่มความเสียหายถาวรนะครับเป็น 20% 50,000 ปีเป็น 40% แล้วก็ 100,000 ปีเป็น 80% นะครับคือที่มันเพิ่มเป็น stack ชั้นนะครับนั่นแปลว่าถ้าถึง 100,000 ปีเนี่ยเราจะสามารถได้ 240% ใช่ปะ0 2 ตัวอุ้ยไม่ใช่นี่0 2 ตัวนี่8 3 24 2,400% ครับทักษะนี้จะแรงเพิ่มขึ้นได้สูงสุดอีก 2,400% นะครับ แล้วก็ 50,000จะมีแหวนพิเศษตรงที่ 25,000 ปีจะเป็น 20% นะครับ ก็คือทักษะนี้เนี่ยมันจะเพิ่ม damage ถาวรให้กับเราเนี่ยดีมากๆเลย แล้วก็ 25,000 ปีจะเป็นศัตรู1ตัวเนี่ยทำให้แรงเพิ่มขึ้น 20 นั่นแปลว่าศัตรูจะยืนอยู่บนสนามสูงสุดได้ 5 ตัว จะแรงเพิ่มขึ้นอีก 100% ครับ ส่วนทักษะนี้มี 30 stack ถ้าเป็นแหวนแสนปีบั้นปลายสุดท้ายแล้ว ทักษะนี้จะแรงเพิ่มอีก 2,400% นะครับ จากดั้งเดิมที่เป็น 1,122% กูนึกว่าทักษะเวียนที่ 8 โอ้ยแรงเกินนะครับ แรงจัดๆนะ ก็ตอนรีวิวตอนที่ตู้สุ่มอ่ะ ก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่าแรง แต่ก็ไม่คิดว่าจะแรงขนาดนี้นะครับ โอเค วงแหวนวิญญาณที่ 2 รูปแบบเสือนะครับ หลอมรวมจิตวิญญาณ เมื่อสิ้นสุดรอบของตัวถังซานนะครับ ถังซานจะได้รับจิตแห่งอาชูรา1 stack นะครับ แต่ละ stack เนี่ยจะเพิ่มความเสียหาย crit damage ให้ 20% ของค่าเริ่มต้น crit damage ที่ถังซานมีนะครับ และเป็นอยู่ stack แบบถาวรด้วยนะครับ ทุกครั้งที่ถังซานได้จิตแห่งอาชูราครบ 5 stack นะครับ จะเข้าสู่สถานะหลอมรวมเป็นดาบอาชูรานะครับ คือหลอมรวมจิตวิญญาณเหมือนหลอมรวมเสี่ยวอู่ในอนิเมะนั่นแหละนะครับ เป็นเวลา 1 รอบนะครับ ในสถานะนี้เนี่ยจะเพิ่มความเสียหายสุดท้าย 10% ต่อ stack จิตวิญญาณอาชูราที่ถังซานเก็บอยู่และมีอยู่นะครับ โดยเขาเนี่ยจะใช้ทักษะวิญญาณที่ 1 และ 8 ได้ฟรีเมื่อเริ่มรอบของเพื่อนร่วมทีมนะครับอุ้ยอันนี้ดีมากเลยนะ ทักษะใช้รัวๆตุ่ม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 ตีกระดูกเนี่ยบอกเลยว่าอันนี้แหละคือความหวังและความฝันของใครหลายๆคนเลยครับ ทักษะดีมากๆนะครับ option วงแหวนนะครับ ในสถานะหลอมรวมจิตวิญญาณเนี่ยแต่ละ stack ของจิตอชูราจะเพิ่มความเสียหายสุดท้ายเป็น 20% นะครับต่อ stack แล้วก็เป็น 50% แล้วก็เป็น 100% ที่ 25,000 ปี 50,000 ปีนะครับทุกครั้งที่หลอมรวมดาบอชูราเนี่ยสถานะนี้ 1 รอบจะเพิ่มขึ้นนะครับแปลว่าเราจะเพิ่มได้สูงสุดคือ 2 รอบ ปกติมันอยู่แค่รอบเดียวนะครับ จะเพิ่มขึ้นอีก 2 รอบได้สูงสุดเลย ก็รวมเป็น 3 มั้งวะสูงสุด 2 รอบ น่าจะเป็น 3 มั้งนะ 100,000 ปีนะครับ แต่ละครั้งที่หลอมรวมดาบนะครับ ความเสียหายสุดท้ายของทักษะที่เกิดจาก stack ของจิตอชูราจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่านะครับ เอฟเฟกต์นี้ใช้ได้ 10 ครั้งใน 1 การต่อสู้ นั่นแปลว่าสมมติว่ามันได้สูงสุดตอนนี้คือ 100% ต่อ stack นั่นแปลว่าต่อ stack จะเป็น 200% เลยนะครับ เพราะความสามารถของแหวนแสนปีนะครับ แต่ว่ามันใช้ได้แค่ 10 ครั้งต่อ 1 การต่อสู้ 10 ครั้งก็เหลือๆและตีกระดูกอะ damage โดดจัดๆเลยมั้งเนี่ย แม่เจ้า เก่งเกินเทพนะครับ วงแหวนวิญญาณที่ 3 รูปแบบเสือทักษะวิญญาณที่ 3 ดาบอาชูราฟาดสะบั้นนะครับโจมตีศัตรูแตะ 1 ตัว และเพิ่มความเสียหาย crit damage ให้ตัวเองถาวร 60% แม่เจ้า แค่เพียงสะบัดดาบตัวเองก็ได้รับ crit damage 60% ถาวรด้วยนะครับ option แหวน 1,000 ปีนะครับก็จะเป็น 90% 150% แล้วก็ crit damage ที่เพิ่มให้ตัวเองถาวร 250% ที่ 25,000 ปี 50,000 ปีนะครับแบบนึงนะอ๋อเมื่อใช้ทักษะนี้เมื่อใช้ทักษะ1หรือทักษะวิญญาณที่8ใน turn ของตัวเองนะครับเราจะใช้ทักษะโจมตีนี้เอง แบบอัตโนมัติเลย ก็คือเอาง่ายๆว่าสมมติว่าเปิดมาปกติเอ้ยเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บเราตีปกติสักทีนึงก่อนดีกว่าแล้วค่อยใช้ทักษะ1หรือ8ไม่จำเป็นครับ แหวน 50,000 ปีคือคุณตีทักษะ1หรือทักษะที่8ทักษะนี้จะโจมตีเพิ่มเติมให้คุณเองนั่นแปลว่าคุณจะได้ crit damage ถาวรเองโดยที่ไม่ต้องมาใช้ skill น้องด้วยนะครับถือว่าดีมากๆเลยแล้วก็เป็น 100,000 ปีเนี่ยจะเพิ่ม crit damage ให้ตัวเองนะครับเป็น 400% อูแม่เจ้า 400% crit damage โอ้โห แรงจนแทบจะร้องเลยเนี่ย ทักษะวิญญาณที่4นะครับรูปแบบเสือทักษะเทพนะครับดาบเทพซิวหลัวล้างบางนะครับโจมตีศัตรูทั้งหมดโดยจำนวนการโจมตีเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเท่ากับจำนวนศัตรูที่ยืนอยู่บนสนามนะครับ 100,000 ปีนะ option วงแหวนนะครับ 1,000 ปีนะครับทุกรอบการเล่นที่ผ่านไปนะครับจะเพิ่มความเสียหายทักษะนี้ 10% จากค่าดั้งเดิมสูงสุดที่ 200% นะครับ 10,000 ปีนะครับ cooldown ทักษะนี้ลงทุกๆ1ศัตรู1ตัวที่ยืนอยู่บนสนามนะครับโอ้ทักษะนี้ cooldown นานมากเลยเนี่ย9 turn แม่เจ้านานเกินใช่ปะเนี่ย ใช่ปะวะ เหมือนจะใช่ ไม่ใช่อะไรไม่รู้9ตกใจ cooldown กี่ turn ก็ไม่รู้ลืมไปหมดละดูตรงไหน <laughs> เซิร์ฟจีนลืมไปหมดละนะครับ option วงแหวนนะครับ 25,000 ปีนะครับ 30% สูงสุด 600% ที่เป็น stack การเพิ่มการโจมตีนะครับแล้วก็เป็น 60% สูงสุด 1,200% ที่ 50,000 ปี แล้วก็ 100,000 ปีครับทักษะนี้นะครับ 100% สูงสุด 2,000% ครับโอ้โหทักษะนี้บอกเลยว่ายิ่งผ่านรอบไปการโจมตียิ่งแรงนะครับง่ายๆว่าอันนี้เนี่ยตีกระดูกแบบชัดเจนมากๆนะแรงสูงสุดอีก 2,000% เนี่ยมันแรงเวอร์มากครับมันแรงเวอร์แบบเวอร์แบบเวอร์สุดๆอะนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปลองใช้กันดูเลยว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง ในที่สุดก็ได้เห็น ความตราตรึงจริงๆนะครับโอเคนะครับก็คือเนื่องด้วยนะครับเราเนี่ยมี เขาเรียกว่าอะไรนะ ทักษะดึงนี่ครับทักษะจะใช้ฟรีนะครับ1ครั้งก่อนเลยกรุบกริบแล้วก็เวลาเราใช้ทักษะวิญญาณหนึ่งเนี่ยมันจะโจมตีปกติ1ครั้งให้กับเรานะครับเราลองใช้ดู ทักษะวิญญาณที่1ครับ ตูมปุ๊บ เห็นไหมตีปกติครับนี่ครับเพิ่ม crit damage ให้ตัวเองนะครับถาวรแล้วก็อันนี้เป็น stack ครับสูงสุด30 stack เลยนะครับดังนั้นเนี่ย ใช้ไปเถอะครับ ใช้ไปเถอะนะครับยังไงก็ มันก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆให้กับเราเองนะครับ ไส้กรอกเทพอาหาร เทพอาหารฟื้นฟูโอ้โหเกต ใช้นี่ครับไส้กรอกทำให้เราใช้ทักษะฟรีนะครับก็ช่วยให้เราเก็บ stack ได้ไวขึ้นนะเนี่ย มันก็ใช้แบบนี้ไปเรื่อยในการตีกระดูกอารมณ์คล้ายๆถังห้าวครับ อารมณ์คล้ายๆถังห้าวเลยนะครับเห็นไหม stack เป็นเพิ่มขึ้นนะครับแต่ละ stack ต่อชั้นนะครับเพิ่ม crit damage ให้ตัวเองถาวรด้วยสบายๆอันนี้จะบอกเลยว่าทักษะนี้ดีมากๆนะครับ สูงสุดที่ แรงเพิ่มขึ้นเนี่ยมันเวอร์มากอ่ะคือ มันเวอร์จริงอ่ะมันตีไปเรื่อยๆแล้วมันก็แรงขึ้นเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆมันก็แรงขึ้นเรื่อยๆครับเนี่ย คุณก็ บูมครับ5ชั้นไปแล้วนะครับชั้นอันนี้ก็เพิ่มขึ้นชั้นอันนี้คือชั้นจิตนะครับชั้นจิตอชูล่านะครับจิตอชูล่าเนี่ยเมื่อถึง5ชั้นเราจะหลอมรวมจิตนะครับนั่นแปลว่า เดี๋ยวให้ถังซานเล่นครบ5รอบแล้วกัน เดี๋ยวเราเพิ่มเกณฑ์ออกไป ปึ๊บกดคูณไปก่อน โอเค หลังผ่าน turn ไป5 turn นะครับอันนี้เราก็ใช้ไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะเหลืออีก turn นึงครับเหลืออีก turn นึงจะหลอมรวมจิต นี่เรียบร้อยครับเห็นปะ หลอมรวมจิตครับจะใช้ทักษะ1ฟรีนี่หลอมรวมจิตเรียบร้อยครับแต่ว่าด้วยจานเป็นตัวละคร2ดาวแดงเนาะมันก็เลยหลอมรวมจิตไป2 turn นะครับปกติมันจะอยู่แค่ turn เดียวนะ ในจังหวะที่หลอมรวมจิตเนี่ยโหโคตรเท่อะดูออร่าดิ ทักษะ1เมื่อเริ่มรอบศัตรูเนี่ยจะใช้ได้ฟรีนะครับ เทพแห่งอาหารมาโอ้โหเอาตัวเกตมา2ตัวออสการ์กับตัวนี้นะครับ เมื่อเริ่มรอบศัตรูเนี่ยมันจะทำให้เราถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะทำให้เราใช้ทักษะได้ตามรอบศัตรูที่ศัตรูเริ่มเล่นเลยอ่ะ ทุกๆ10นะครับทุกๆ10เนี่ยเดี๋ยวจารย์ลองให้ดู มันจะเป็นนับทุกๆ5ครั้งอะครับ แล้วก็มันก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย7นะครับจะได้1ครั้ง8นะครับตีธรรมดาไปเถอะนะครับที่ไม่เสียเวลา นะครับ เนี่ยปุ๊บเป็น10นะครับผ่านรอบนี้ไปเราก็ได้จิตเทพหลอมรวมมาเห็นไหมหลอมรวมแล้วรอบเพิ่มขึ้นด้วยเป็น3รอบครับ เห็นไหมหลอมรวมครั้งละ5ครับ5 10 15 20 25 30โยน turn มาให้ถังซานอย่างเดียวครับไม่ต้องทำอะไรเลย ทีมในอนาคตจันมองเห็นแล้วนะคุณไม่ต้องทำอะไรเลยครับคุณโยน turn ทุกอย่างมาให้ถังเทพเล่นนะครับตัวเดียวก็พอเหลือๆครับ นะครับเหลือๆเลยนะครับ นี่ครับเมื่อเริ่มรอบนะครับใช้ฟรี skill ฟรีๆนะครับอ่ะโอเค ทักษะเทพที่4นะครับ อาชูล่าล้างบ้างมี cinematic จานโคชอบ อาชูล่าล้างบ้าง ปรึบนี่เห็นปะจำนวนดาบที่มันตีอ่ะมันจะตีตึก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 ใช่ไหม มันจะนับตามจำนวนศัตรูที่มีครับศัตรูมีอยู่4ตัวมันก็จะเป็นจึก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 ทั้งหมด4ครั้งครับแหมเกินนะดิเมื่อกี้ทุกคนคงจับผิดละเอ้ยจานเกินไหมอะไรเงี้ยนะครับนี่คือทักษะสายตีกระดูกแน่นอนครับ stack แบบโหดเล่นยิ่งเก็บ stack ยิ่งแรงนะครับนี่คือทักษะในการตีกระดูกอย่างแน่นอน แล้วก็ทุกศัตรูที่มีอยู่บนสนามทำให้ cooldown ทักษะมันลดลง นะครับ แต่ว่า cooldown ทักษะนี่นานจัดเลยนะ นานมากนี่ขนาดศัตรูอยู่เยอะเนี่ย โอ้โห cooldown นานมากครับ cooldown นานมากเลยเดี๋ยวเราไปดูอีกสายหนึ่งว่าเป็นยังไงกันบ้างอีกสายหนึ่งน่าจะเป็นตีด่านเนื้อเรื่องตี PVP นะครับ สายแมงป่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูมันจะสร้างความฮือฮาว้าวให้เราได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ วงแหวนวิญญาณที่ 1 รูปแบบแมงป่อง ทักษะเทพดาบซิวหลัวลงทันนะครับโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับโดยก่อนสิ้นสุด turn แรกของถังซานนะครับทักษะนี้ความเสียหายจะเพิ่มขึ้นอีก 50% นะครับ option วงแหวนนะครับก่อนที่สุด turn แรกจะเพิ่มขึ้นเป็น 200% 10,000 ปีนะครับ ทักษะนี้จะใช้เกจลดลง 2 เกจนะครับก่อนสิ้นสุดรอบแรกนะก็คือง่ายๆว่าก่อนที่ turn แรกจะจบลงอ่ะถังซานจะเก่งมากๆเลยมันเหมือน PVP แหละครับ 25,000 ปีนะครับทักษะนี้แรงเพิ่มขึ้น 200% ก่อนที่สุด turn แรกแล้วก็ 400% ที่ 50,000 ปี 100,000 ปีนะครับเมื่อสิ้นสุดรอบแรกของถังซานหากว่าไม่มีศัตรูตัวใดบนสนามของฝั่งตรงข้ามเนี่ยตายเลยนะครับเราจะใช้ทักษะเพิ่มเติม 1 ครั้ง สามารถใช้ได้ 1 ครั้งต่อ 1 การต่อสู้นะครับก็คือเราจะโจมตีทักษะเนี้ยใส่ศัตรูเพิ่มเติมถ้าหากว่าศัตรูไม่มีใครตุยเลยแต่ว่าอันนี้ทำให้ดูไม่ได้เพราะว่ามันเป็นแหวนแสนปีนะครับมันต้องใช้ option 5 ดาวแดงนะก็เลยตอนจารเอาไป test อาจจะไม่มี ใช้ฟรีๆให้ดูนะครับแต่ก็คือรู้ไว้ก็พอ <laughs> รู้ไว้ก่อนรู้ไว้ก่อนนะครับ วงแหวนวิญญาณที่ 2 รูปแบบแมงป่องนะครับทักษะวิญญาณที่ 2 เจตจำนงแห่งการสังหารนะครับทุกๆ 5 รอบในสนามนะครับก็คือนับทุกคนละครเลยนับทุกตัวละครที่เล่นในสนามผ่านไปนะครับ ทุกๆ 5 รอบในสนามนะครับถังซานจะเข้าสู่สถานะเจตจำนงแห่งการสังหารนะครับเมื่อเริ่มรอบถัดไปเนี่ย1รอบจะคงอยู่ 1 รอบของสนามนั้นๆนะสำหรับตัว จิตจำนงนะครับ ในสถานะนี้เนี่ยจะเพิ่มความเสียหาย crit damage ให้ 5,000 5,000 เยอะไป 500% นะครับของเริ่มต้นของถังซานและใช้ทักษะวิญญาณที่ 1 หรือ 8 ได้ฟรี 2 ครั้งนะครับและ 1 ครั้งเมื่อเข้าสู่สถานะนี้ภายหลังเนี่ย การใช้งานจะลดลง 1 ครั้งเป็นอย่างน้อยนะครับโดยสถานะนี้จะไม่สามารถขยายหรือเพิ่มระยะเวลาได้นะครับก็คือสถานะนี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะมองเห็นว่าเอ้ยงั้นเอาหลงหลงหอแก้วไปดิมอบทักษะจิตวิญญาณที่ 4 ให้สถานะไม่มีวันหายไม่ครับ ถังซานเทพทักษะอันนี้เนี่ยเขากำหนดมาเลยว่าไม่สามารถขยายหรือคงอยู่ได้ไม่ว่าทักษะใดๆก็ตามครับนั่นแปลว่าทักษะหลงหลงจะไม่คงอยู่สถานะ7แห่งการสังหารได้ก็คือต้องรอวน5 turn อะ5 turn ได้ใช้5 turn ได้ใช้ครับจะไม่สามารถแบบลักไก่แบบเอ้ยเอาหลงหลงไปใส่ทักษะ4เป็นพรไว้มันจะได้แบบทักษะ buff อยู่ตลอดกาลไม่มีปัญหาไม่ครับอันนี้เป็นทักษะเทพครับทักษะเทพแยกออกมานะครับ option วงแหวนนะครับ 1,000 ปีทักษะที่ปล่อยออกมาได้ฟรีจะเป็น 3 ครั้งนะครับ 20,000 ปีนะครับโอกาสขั้นสูงคือ skill พิเศษนะครับ skill แห่งเทพนะครับเมื่อ crit damage ของถังซานเทพซิวหลัวสูงสุดในสนามจะเข้าสู่สถานะจิตสังหารทันทีตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้ครับ 25,000 ปีนะครับเพิ่มความเสียหาย 10% ให้กับศัตรูนะครับตามค่าพลังชีวิตสูงสุดนะครับโดยไม่เกิน 100% ของพลังโจมตีตัวเองนะครับแล้วก็ 50,000 ปีเนี่ยการโจมตี จะเป็น 5 ครั้งนะครับโจมตีฟรีอ่ะแล้วก็ 100,000 ปีนะครับจะเป็นความเสียหายจากค่าพลังชีวิตสูงสุดเป็น 20% สูงสุด 200% ของพลังโจมตีเริ่มต้นถังซานซิวหลัวนั่นเองนะครับอุ้ยทักษะดีมากเลยครับทักษะดีมากเลยและเข้าใจง่ายด้วยนะครับ วงแหวนวิญญาณที่ 3 รูปแบบป่อง ทักษะวิญญาณที่ 3 ขจัดมลทินนะครับโจมตีศัตรูและขโมย cri damage ของเป้าหมาย 20% เป็นเวลา 1 รอบ โอ้โห ถังซานเป็นแมวขโมยซะแล้วครับ ขโมย cri damage ฝั่งตรงข้ามนะครับ 1,000 ปีขโมย cri damage เป็น 25% 30% แล้วก็ 40% ที่ 25,000 ปี 50,000 ปีเมื่อใดก็ตามที่ใช้ทักษะนี้เป็นครั้งแรก จะขโมย cri damage ของศัตรูทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือ ตีธรรมดาแล้วโดนศัตรูทั้งหมดนะครับ แล้วก็ 100,000 ปีเนี่ยจะขโมย cri damage 60% นะครับ โห ขี้โกงมากเลยนะ กลัวศัตรูตีแรงมั้ง ขโมย cri damage ฝั่งตรงข้ามนะครับ ทักษะเวียนที่ 4 รูปแบบแมงป่องนะครับ อาณาจักรเทพซิลหลัว ถังซานเปิดใช้อาณาจักรเทพซิลหลัวเนี่ยคงอยู่ 1 รอบนะครับ ขณะที่เปิดอาณาจักรเทพอยู่เนี่ยศัตรูจะไม่สามารถเร่ง turn หรือว่าลัด turn มาเล่นได้ ไม่ว่าจะเป็นกรณีใด ๆ ก็ตาม และโดนถีบผลัก turn ลงไปแบบไกลๆเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเอาไว้ขัดเทพสมุทรได้ เทพสมุทรใน PVP มีความสามารถในการลัด turn แบบตัดจังหวะตลอดเวลานะครับ อันนี้เอาไว้แก้ได้เลย โอ้โห เทพสมุทรบอกว่าทำอย่างนี้กับกูได้ไงนะครับ ก็คือเทพสมุทรเนี่ยมันสามารถมาลัด turn ขัดจังหวะได้ตลอดแบบแทรก turn แทรก turn เนี่ยแต่ถ้ามีอาณาจักรเทพซิลหลัวอยู่ จะไม่มีใครสามารถแทรก turn ได้นะครับ โดยเราเนี่ยจะไม่สามารถทำให้อาณาจักรเทพเนี่ยคงอยู่ได้ถาวรเช่นเดียวกับทักษะวิญญาณที่2ครับ ก็คือจะใช้ลงหลงเพื่อทำให้แบบอาณาจักรหรือว่าเขตแดนนี้คงอยู่ถาวรได้ไหมไม่ได้ครับ มันจะต้องเปิดและปิดไปเท่านั้นนะครับ โดยขณะเปิดอาณาจักรเทพซีหลัวนี้เนี่ยพลังโจมตีถังซานซีหลัวจะเพิ่มขึ้น 200%และใช้ทักษะวิญญาณที่1นะครับในรอบของศัตรูได้นะครับ โดยจำนวนการใช้ทักษะนี้นะครับก็คือตามจำนวน stack ชั้นของอาณาจักรนั่นแปลว่าอาณาจักรเนี่ยจะเปิดได้เรื่อยๆครับก็เปิดปุ๊บปิดวนกลับมาปุ๊บเปิดอะไรเงี้ยครับตามจำนวนรอบที่สะสมอาณาจักรไว้นะครับ 1,000 ปีอาณาจักรเทพซีหลัวเนี่ย จะลบสถานะ debuff ทุกอย่างออกจากตัวถังซานนะครับ 10,000 ปีนะครับอาณาจักรเปิดอยู่เนี่ยเมื่อฝ่ายเราตายนะครับขยายระยะเวลาของเขตแดนอาณาจักรนี้1 turn 25,000 ปีเมื่อศัตรูตายนะครับขยายระยะเวลาอาณาจักรเทพซีหลัว1 turn แล้วก็ 50,000 ปีเมื่อว่าจะเป็นฝ่ายใดตายก็ตามนะครับฝ่ายเราตายฝ่ายเขาตายขยายระยะเวลาอาณาจักรเทพซีหลัว1 turn 100,000 ปีนะครับไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตายก็ตามนะครับจะเป็นฝั่งเราฝั่งเขาเพิ่ม stack อาณาจักรเทพซีหลัว1 stack ครับ ความสามารถก็ดู ใช้ได้เหมือนกันเดี๋ยวเราไปลองใช้กันดูครับแต่ว่า อาจจะต้อง เอาตัวละครที่ตายได้ไปหน่อยเพื่อให้อาณาจักรได้ใช้งานความสามารถ เอาตัวละครที่เป็นเลเวล10เอาใครใช้ดี เอาต้าหมิงไปแล้วกัน เพิ่งเปิดได้มา 3 <laughs> ดาวเหลืองนะครับโอเคเดี๋ยวต้าหมิงไปเล่น อ่ะมาเริ่มกันนะครับ สำหรับสาย2นะ โอ้ถังห้าวเขามีกายแท้วิญญาณยุทธด้วยแหมเอามาโชว์เอามาอวดกันเฉยเลยนะครับ เรียบร้อยครับเห็นไหมตายปุ๊บเราจะเปิดอาณาจักรเทพซิหลัวตอนนี้คงอยู่3 turn นะครับ เนี่ยทักษะวิญญาณที่1ใช้ฟรีครับ อันนี้เปิดใช้งานเองจากความสามารถที่เพื่อนร่วมทีมตายนะครับเพื่อนตายปุ๊บเราเปิดใช้งานทันทีนะครับเป็นความสามารถน่าจะเป็น 50,000 ปีนะครับ นี่ครับเห็นปะแล้วก็ความสามารถอันนี้ที่จารย์ไม่ได้พูดไปเมื่อกี้จารย์ลืมแน่เลยอ๋อไม่ได้ลืมครับไม่ได้ลืมตึฟ ตึฟนี่ ใช้ฟรีใช้ฟรีนะครับ เอื้อ <laughs> ก็ได้เห็นแล้วใช่ไหมว่ามันจะเปิดใช้งานได้ฟรีไม่ว่าจะเป็นเขาหรือเราตายเองก็ตามครับ อันนี้อาจารย์เอามาลอง test ใช้ให้ดูแหวนใส่ไม่ครบด้วยเดี๋ยวเปลี่ยนเป้าหมายก่อน ก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นว่าเวลาที่ เราเล่นเราใช้เนี่ยมันจะสามารถขยายระยะหรือว่าเปิดเองได้การเปิดก่อนเนี่ยอาจารย์ว่าอาจจะเปิดก่อนได้บูดด้วยซ้ำนะ อาจจะเปิดก่อนได้บูดนะครับ แล้วก็ทักษะวิญญาณ passive ของเราเนี่ยจะสามารถทักษะที่1ได้ฟรีนะครับ3ครั้งนะครับ5ครั้งมั้งถ้าจำไม่ผิด4ครั้ง5ครั้งครับเห็นปะ ใช้ได้ฟรีครับเนตรแห่ง เนี่ยจิตสังหารครับเปิดมาปุ๊บเรามีเนตรข้างบนหัวเลยนั่นคือแปลว่า crit damage ของเรามากที่สุดในสนามนะครับ ทักษะวิญญาณที่4อาณาจักรเทพซิวหลัว เปิดตูม แต่ว่าอันนี้จะเปิดโหมดที่ว่าไม่มีใครตายได้ก็คือมันจะไม่มีใครตายได้ครับ แต่ด้วยทักษะ passive ของเราเนี่ยมันจะทำให้ เนี่ยเราสามารถปาได้ขึ้นไปได้ปาศัตรูไปเรื่อยๆไปเรื่อยครับจริงๆเขาน่าจะตายไปแล้วแหละโดนอย่างนี้เข้าไปอ่ะ โดนดอกอย่างนี้เข้าไปเนี่ย ไม่น่าจะไหวนะครับมา ก็คือเราตายเขาตายอ่ะจำว่าเทพซิหลัวนี่ถือว่าโกงมากนะในทุกรูปแบบนะ นี่ครับโอ้โห เขาเร็วกว่านะสังเกตป่าว่ามันเป็นความสามารถ trigger ครับฝั่งตรงข้ามเมื่อกี้เขาเร็วกว่าเรานะ ทีมเขาเร็วกว่าเรานะครับ แต่โดนเปิดแบบนี้นะครับ โดนเปิดแบบนี้ก็โอ้พลังห่างกันเกิน เวล90มีตัวหนึ่งได้อยู่ไป คือจันชอบมากเลยอ่ะมันเป็นอะไรที่ trigger มากๆอุ้ยเจอแหวน8จำว่าแหวน8เราสู้ไม่ได้แน่เลย trigger ทำงานก่อนเขาเป็นแหวน8ครับ อาณาจักรเปิดฟรีครับ แต่ว่าถังซาน ไหนดูดิ นี่ครับการตาย เป็นความสามารถของกระดูกนะเดี๋ยวจารย์อธิบายเรื่องกระดูกอีกหนึ่งทีนะครับ มันสามารถเป็นอมตะกันตายได้นะครับ นี่แต่ว่าไม่ไหวเขาใช้แหวน8นะครับเราไปสู้คนไม่แหวน8ไม่ไหวหรอกเพราะว่าจารย์ไม่ได้เปิดแหวน8ไปเล่นไปสู้นะครับ แต่ให้ทุกคนเห็นแบบ เห็นภาพอะเห็นภาพความ ประทับใจนะครับ บอกเลยว่าเป็นภาพความประทับใจมากๆสำหรับสาย2เนาะได้เห็นแล้วนะว่าเขตแดนเป็นยังไงแล้วก็สามารถเปิดเนตรใช้และทักษะวิญญาณที่1เนี่ยจะโจมตีรัวนะครับเราจะใช้1เป็นสาย1สาย2ได้หมด passive ทักษะวิญญาณที่2เนี่ยสามารถทำเราใช้ skill ได้ฟรีแบบฟรีเลยนะครับ ทุกคนก็ได้เห็นความสามารถทั้ง2สายของตัวถังซานไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสาย1สาย2เนี่ยคะแนนในใจของแต่ละคนคงจะมีแล้วเดี๋ยวเรามาดูความสามารถครับ ความสามารถกระดูกอกก่อนแล้วกันนะครับเมื่อเริ่ม turn ของเพื่อนร่วมทีมนะครับ เมื่อเพื่อนร่วมทีมตายอันนี้นี่คือความสามารถกระดูกหัวนะเมื่อกี้ถ้าเราไม่มีหัวเขตแดนจะไม่เปิดฟรีหรือว่าอาณาจักรจะไม่เปิดฟรีตอนเพื่อนตายนะครับ เมื่อเพื่อนร่วมทีมของเราตายเนี่ยจะเปิดใช้งานอาณาจักรแห่งเทพทันทีนะครับและลบเขตแดนของฝั่งตรงข้ามออกนะครับก็คือสมมติว่าหลงของฝั่งตรงข้ามเนี่ยเปิดใช้เขตงานเขตแดน94อยู่และบังเอิญว่าฝั่งตรงข้ามฆ่าฝั่งเราตายนะครับเราจะลบเขตแดนหลงทิ้งทันทีแบบเอาเหมือนเอายางลบๆเลยอะแล้วก็เปิดเขตแดนอาณาจักร เทพซิวหลัวของเราทันทีนะครับอาณาจักรซิวหลัวใช้งานทันที4ดาวนะครับเมื่ออาณาจักรซิวหลัวเป็นครั้งแรกนะครับจะใช้ทักษะเป็น1หรือ8ให้กับศัตรูที่มีพลัง cri damage ต่ำกว่า เทพซิวหลัวของเรานั่นเองนะครับ6ดาวนะครับเมื่ออาณาจักรซิวหลัวเปิดอยู่นะครับเมื่อถังซานเนี่ยได้รับความเสียหายถึงแก่ชีวิตเมื่อกี้กันให้ดูแล้วเห็นไหมเมื่อถังซานเนี่ยโดนความเสียหายถึงตายอ่ะมันจะเป็นอมตะโดยแลกกับการที่ลบเขตแดนออก1รอบสมมติระยะเวลาเขตแดนมี3รอบใช่ไหมแล้วเราโดนอ้วนไฟโดดเมื่อกี้เราเลยลดให้มันเหลือ2รอบแต่ว่าเราติดอมตะนะฆ่าเราไม่ตายนะครับก็คือเรียกได้ว่าง่ายแบบกูไม่ยอมตายอ่ะเขตแดนเราสามารถช่วยชีวิตเราได้ด้วยนะครับถือว่าดีเป็นอะไรที่ดีและจวดๆมากๆนะกระดูกอกหัวนะครับ แล้วก็กระดูกแขนนะครับกระดูกแขนในสถานะ จิตวิญญาณหลอมรวมกระบี่นะครับก็คือหลอมรวมดาบของตัว ทักษะวิญญาณที่2นะครับทุกๆ cri damage 100% ที่ถังซานมีจะเพิ่มความสามารถหรือว่าเขาเรียกว่านะเพิ่ม stack ความแรงของจิตอาชูล่า 1% นะครับ4ดาวแดงนะครับสีแดงแหละ4ดาวนะครับ สถานะหลอมรวมจิตวิญญาณเพิ่มระยะเวลาพื้นฐานขึ้น1รอบนะครับ6ดาวนะครับหลอมรวมจิตวิญญาณเมื่อใช้ทักษะวิญญาณจะทำให้ความเสียหายของทักษะนั้นเพิ่มขึ้นถาวร 20% สูงสุด 200% ครับ แม่เจ้า มองไปทางไหนกูกระตีดนะครับแรงมากๆแล้วก็รู้จักกับคนจำได้ว่ารู้จักกับเสี่ยวอู่ด้วยนี่มันไม่ขึ้นในนี้มั้ง รู้จักกับเสี่ยวอู่ด้วยครับ อ่ะ หรือว่าอ๋อมันน่าจะเป็นเฮ้ยมันต้องรู้จักกันดิ มันไม่รู้จักกันได้ไงวะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูความสามารถนะครับ ถังเฉินสามารถแต่ละ stack ของจิตอาชูราทักษะวิญญาณที่ 2 สาย 1 เนี่ย เพิ่มความเสียหาย critical ของถังซานอีก 5% นะครับ นี่ขนาดเป็นเลเวลแค่9นะ เพิ่ม 5% เลเวล 9 ถ้าเลเวลตัน 20 จะขนาดไหนนะครับ ใครไม่มีถังเฉินเศร้าหน่อยนะ ถังเฉินนี่ อยู่คู่กันดีมากๆนะครับ แล้วก็คู่กับถังห้าวนะครับ ทุกครั้งที่ถังซานเนี่ยมีความเสียหาย crit damage เริ่มต้น 100% ความเสียหายสุดท้ายในการใช้ทักษะวิญญาณจะเพิ่มขึ้น 11% ครับ ว้าวนะครับ ว้าวมาก แล้วก็รู้จักกับ6ปีกด้วยนะครับ ก็เพิ่งกระทืบเข้าไปนะครับ ในสถานะหลอมรวมกระบี่นะครับ หลังจากที่ หลอมรวมไปแล้วเนี่ยถ้าทักษะวิญญาณปล่อยทักษะวิญญาณของตัวเองไป ความเสียหายสุดท้ายของทักษะวิญญาณจะเพิ่มขึ้นถาวร 14% โดยเพิ่มได้สูงสุด 213% เชี่ย รู้จักกับ6ปีโคตรมากครับ ก็คือทักษะทุกอันเนี้ยตีกระดูกหมดเลย ตีกระดูกหมดเลย คือเพิ่มให้ด้านตีกระดูกหมดเลยครับ อันเนี้ยโหดมาก ใครไม่มี6ปีกเนี่ยเศร้าแน่ครับ เพราะว่าเพิ่มขึ้นสูงสุด 213 จารย์คิดว่าน่าจะได้ประมาณ 240 นะ เลเวล 20 อ่ะ เพิ่มขึ้นถาวร 15% สูงสุด 240% คิดว่านะ เชี่ย การรู้จักคนของถังซาน เลือกรู้จักคนจริงๆ อ๋อ อันนี้มันให้เสี่ยวอู่ อ๋อ มันก็ให้ถังซานด้วยนะ อันนี้เพิ่มพลังโจมตีให้ถังซานมั้ง พลังโจมตีหรือว่าคินี่แหละ 1% นะครับ ก็คือเมื่อกี้มันจะเป็นความสามารถที่ถังซานได้เป็นหลัก อันนี้คือความสามารถถังซานได้เป็นรองนะครับ เป็นรองคือได้ status แบบพลังโจมตี crit damage อะไรเงี้ย เล็กๆน้อยๆครับ ว้าว เป็นไงกันบ้างครับ คงได้เห็นภาพอะไรกันแล้วนะว่า ควรเลือกสุ่มตัวไหนอะ ควรเลือกเอากระดูกให้ครบตัวไหนอะ เดี๋ยวจารย์มาเสริมให้สำหรับทักษะวิญญาณที่7นะครับ เพราะว่ามันก็สำคัญมากๆในการหลอมเนาะ จะมีทักษะวิญญาณที่8ที่รอ5ดาวแดงก่อนแล้วค่อยทำลงให้นะครับ ก็คือทักษะวิญญาณที่7เนี้ย ค่าสัมประสิทธิ์หรือว่าค่าความสามารถของทักษะวิญญาณไม่ว่าจะเป็นสาย1สาย2เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นไม่เยอะครับ ก็เพิ่มขึ้นแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ 1.4 1.8 นะครับ 1.3 แต่ว่า ถ้ามันได้เยอะๆแล้วอ่ะ มันก็แรงนะครับ มันเยอะๆมันก็แรง ในสถานะของหลอมรวมกระบี่นะครับ ความเสียหายสุดท้ายที่เกิดจากทักษะวิญญาณที่1หรือ8ถังซานเพิ่มขึ้น 50% อุ้ยอันนี้จำเป็นมาก ตีกระดูกครับ จำเป็นมากๆเลย อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่จวดจ้านมากๆนะครับ ในสถานะหลอมรวมกระบี่นะครับ เมื่อทักษะวิญญาณถูกปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่องในทุกรอบนะครับ ความเสียหายจากทักษะสุดท้ายจะเพิ่มขึ้น 100% และไม่สามารถเพิ่มความเสียหายเพิ่มเติมได้นะครับ อุ้ย อันนี้ก็ถือว่าดีแต่ก็กึมๆกึมๆอยู่หน่อยนะครับ ในสถานะเจตนาแห่งการสังหารนะครับ ทักษะวิญญาณที่2สาย2นะครับ ถังซานเนี่ยจะเพิ่ม จะไม่สนใจเอฟเฟกต์ลดความเสียหายของศัตรูนะครับ เมื่อใช้ทักษะวิญญาณโจมตี มองข้ามโลกศัตรูนั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้ 500,000 ปีในสถานะเจตนาสังหารก็คือทักษะวิญญาณที่2สาย2นั่นแหละ passive นะครับ ถังซานจะได้รับพลังดูดเลือด 50% เมื่อใช้ทักษะวิญญาณเจเด้ดูดเลือดด้วย ใครมันจะฆ่ามันตายเนี่ย ถ้า 500,000 ปีอ่ะ เปิดเขตแดนอมตะดูดเลือดคืน โอ้โห แม่เจ้าโหแจ๊ด เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวถังซานเทพสมุทรซิวหลัวนะครับเทพสมุทรตรงไหนวะถังซานเทพซิวหลัวอนาคตจะมีหลอมรวม2เทพปะวะเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับโหถ้ามีคงโหดเกินเพราะว่าตัวนี้โหดมากขอร้องเลยนะครับอย่า nerf ละกันใครจะให้คะแนนเท่าไหร่อะไรยังไงอย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ได้เกี่ยวกับถังซานนะครับลองคอมเมนต์กันว่ามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับทักษะไหนแบบเอ้ยอันนั้นแบบนี้อันนี้แบบนั้นมาลองเป็น community ร่วมกันได้นะครับสำหรับอาจารย์เอาไปเลย100 เต็ม 10นะครับมันเก่งเกินคนเก่งเกินเวอร์มากๆสำหรับถังซานเทพซิวหลัวตัวนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยถ้าหากว่าแปลข้อมูลไหนตกหล่นผิดพลาดไม่สมบูรณ์ประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยหากใครดูแล้วชอบใจอย่าลืมกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้ต้องจารแจ็ค WineNight Gamer หรือจะเป็นการช่องทาง donate นะครับสามารถสนับสนุนจารแจ็คได้นะช่องทางใต้ description เป็นสมาชิกกันก็ได้นะสมาชิกช่องจารไม่แพงนะครับมีตัวชื่อเขียวแล้วก็มีอีโมให้เล่นมีสัญลักษณ์ให้สะสมนะครับได้เติบโตเป็นฟีนิกซ์ร่วมกันเดี๋ยวลองหารูปแบบสวยๆอะไรมาดูได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้จารเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคุณรัก have fun ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคน ฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund สำหรับเนี่ยคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบุยบุยครับ
接受神之审判吧，玄关。